วันนี้มาทำกระเพราไส้หมูย่างกันค่ะ เริ่มจากนำน้ำมันหมูตั้งกระทะ นำพริกแห้งกระเทียมตำลงไปผัดให้หอม เติมน้ำล้างครก ตัดหวานด้วยน้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำปลา ผัดให้เครื่องหอมเข้าเครื่องปรุง ใส่ไส้หมูย่างหั่นชิ้น ผัดให้เข้าเครื่อง ถ้าแห้งไปเติมน้ำอีกนิด พอทุกอย่างได้ที่ ปิดท้ายด้วยใบกระเพรา พร้อมรับประทานแล้วค่ะ เป็นกระเพราที่หอมไส้หมูย่างน่ารับประทานมากค่ะ